สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ฮะเรามีเจ้ารถตู้แตงโมมานำเสนอกันนะครับ ใครที่ ชอบรถตู้แนวคลาสสิกครับก็ลองดูคันนี้นะครับเผื่อจะถูกใจกันนะครับ คันนี้รถเป็นรถปี 1970 นะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยวล่างครับผม เครื่องก็เป็น 1,600 ซีซีนะครับ รถบอดี้ดีนะ นี่ยังสวยๆอยู่ครับ สีก็บางทั้งคันครับ ทรงก็ถือว่าสวยนะครับ ทรงยังสวยอยู่ครับผม รถไม่มีผุนะครับ เพจครบครับ ภายในก็เดิมครับ แอร์เย็นรถใช้งานได้ปกตินะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อ เจ้าของรถได้ครับ ผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ เช่นเดิมครับ มีเบอร์โทรอยู่นั้น ไว้ให้เรียบร้อยนะ เป็นช่องทางการติดต่อทาง Facebook นะครับ สามารถพูดคุย ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ อยากได้เป็นคลิปก็ ลองทักไปนะครับ หรือว่าจะเป็นทางเบอร์โทรศัพท์นะ ก็มีกดเข้าไปในลิงก์นะครับ อยู่ทางมุมล่างขวามือนะครับ ลูกศรชี้ลงครับ คลิกเข้าไปครับ มันก็จะมี คำบรรยายคลิปแหละครับนะ อยู่ตรงนั้นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็บอกกล่าวกันนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะที่ไม่รู้ช่องทางการติดต่อยังไงนะครับ ผมจะไม่ได้ลงไว้ในคลิปนะครับ เผื่อเจ้าของ ขายได้เมื่อไหร่แล้วผมจะได้ไม่ต้องมาตามรถทีหลังนะไม่งั้นมันจะฝังไว้อยู่ในคลิปตลอดนะครับนะ ก็ ทำความเข้าใจกันไว้นะครับนะ ยังไงก็แนะนำครับให้ไปดูตัวจริงครับ ไปลองขับลองเทสดูก่อนด้วยนะครับนะก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับ เพื่อความสบายใจนะ รถเก่าแบบนี้บางครั้งมันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงกันอยู่ แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ จะช้าจะเร็ว ยังไงก็ฝาก รอบคอบครับนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากกันไว้นะ ราคาคันนี้ก็ย้ำอีกทีครับ 530,000 บาทนะครับกับเจ้ารถตู้แตงโมคันนี้ ถูกใจยังไงก็ทักไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ